เปิดโพสต์คุณแม่แพทริเซีย กู๊ดหลังควงไฮโซโน้ต วิเศษสละโสดเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ได้เซอร์ไพรส์ขอแต่งงานให้แฟนๆได้เฮไปช่วงกลางปีที่ผ่านมาสำหรับคู่รักของนักแสดงแพทริเซีย กู๊ดและแฟนหนุ่มไฮโซจากตระกูลดังโน้ต วิเศษรังสีสิงห์พิพัฒน์หลังคบหาดูใจกันมานานกว่า 3 ปี ซึ่งทางแพทริเซียก็ได้ควงแขนโน้ต วิเศษจัดงานปาร์ตี้สละโสดโดยเชิญทั้งเพื่อนสนิททั้งในและนอกวงการมาร่วมฉลองงานและพูดคุยกันอย่างเป็นกันเองซึ่งงานนี้ถูกเนรมิตให้ออกมาเน้นความเรียบง่ายแต่ดูหรูหราสุดๆด้านว่าที่เจ้าบ่าวถึงแม้จะออกปากเองว่าตนเองเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งแต่พอได้จับไมค์แล้วก็เอ่ยขอบคุณแขกเหรื่อแทบไม่หยุดซึ่งมีบางช่วงบางตอนถึงกับขอไมค์จากแฟนสาวมาพูดต่อเองทำเอาพิธีกรถึงกับอดแซวด้วยความเอ็นดูไม่ได้ว่าพูดไม่เก่งจริงๆใช่ไหมทั้งนี้โน้ต วิเศษยังได้เผยฤกษ์ดีของวันแต่งงานให้ฟังกันชัดๆโดยได้ฤกษ์จัดพิธีมงคลสมรสเป็นวันพฤหัสบดีที่ 22 ธันวาคม 2565 และทางด้านคุณแม่ปิยนุช กู๊ดคุณแม่ของแพทริเซีย กู๊ดได้โพสต์ภาพครอบครัวพร้อมข้อความว่าลูกสาวสละโสดแล้ว Bachelor Bachelor Lot นายแพทโนตทั้งนี้ภาพดังกล่าวได้มีแฟนๆนำไปส่งต่อกันมากมายและมีเพื่อนๆของแพทริเซียเข้ามาแสดงความยินดีกันเพียบขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิวส์ค่ะ